OfficeMate เนี่ยก็ต้องการที่จะเป็น number one บี ทู บี platform ของเมืองไทยนะคะ โดยที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างครบวงจรมากขึ้น ในเรื่องของ Product เองเนี่ยเราก็จะขยายให้มีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น ตอบโจทย์ทุกธุรกิจ รวมไปถึงการขยายเข้าไปใน service ต่างๆ ช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจ แล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะ จิรดา หานวรวงศ์ชัย กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท OfficeMate ไทย จำกัดค่ะ ตัว e-procurement นะคะของ OfficeMate เนี่ยเราเชื่อว่านี้เป็น บี ทู บี platform ที่ดีที่สุดนะคะ เนื่องจากว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นธุรกิจจริงๆนะคะ อันแรกเนี่ยมันสามารถที่จะ customize ได้ ก็คือถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะคะ เรามี สาขาเรามีธุรกิจที่มีอาจจะมี chain นะคะ หรือว่ามี cost center อยู่หลายๆ cost center เนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยจะสามารถตอบโจทย์ในมุมมองที่เราสามารถที่จะดีไซน์ product หรือ catalog ของเราเองบนออนไลน์ ที่จะให้สาขาหรือว่า cost center ต่างๆ ของบริษัทเราเนี่ยมาซื้อหรือมาใช้โดยที่เราเนี่ยยังสามารถที่จะ control budget control ราคาได้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือของการประหยัดต้นทุนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าในสถานการณ์โควิดเนาะทุกคนอยากที่จะลดค่าใช้จ่าย อยากที่จะประหยัดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็มีจุดที่เรามีส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้า มีการทำการ fixed price นะคะ ก็คือสินค้าราคาพิเศษ มีการให้credit term ต่างๆ ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มสภาพคล่องลดต้นทุนไปได้นะคะ ส่วนที่ สาม ก็คือความสะดวกง่ายดายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ plug in กับระบบหลังบ้านของแต่ละบริษัท ไม่ว่าจะเป็น SAP Oracle อะไรต่างๆ ที่จะทำให้เราสามารถสร้าง ความสะดวกความรวดเร็ว ลดด้านเอกสารนะคะ มีความ automation มากขึ้น แล้วก็ทำให้มีการ approval ผ่านทางออนไลน์ได้นะคะ มีการ control ดู spend analysis จากทางออนไลน์ได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเพื่อที่จะสร้างความสะดวกสบาย แล้วก็ลดต้นทุน แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะ ในอีก สาม ปีนะคะ OfficeMate เนี่ยก็ต้องการที่จะเป็น number one บี ทู บี platform ของเมืองไทย เราก็จะขยายให้มีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น ตอบโจทย์ทุกธุรกิจ รวมไปถึงการขยายเข้าไปใน service ต่างๆ ช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจ แล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึง ตัว Digitalize นะคะแพลตฟอร์มต่างๆที่เรา develop นะคะซึ่งอย่างเช่น e-procurement เองตัวที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการอัปเกรดเวอร์ชันขึ้นมาเป็น OFMBiz นะคะสามารถที่จะตอบโจทย์มี privilege มีสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับลูกค้ามากขึ้นนะคะก็อยากจะให้ตัวนี้เนี่ยเป็น core หลักแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถต่อยอดในการเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยลูกค้าไปได้มากขึ้นค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะปีที่แล้วเนี่ยมาถึงปีนี้เนี่ยสถานการณ์ก็มีความไม่แน่นอนสูงนะคะตัวเลขต่างๆเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นเป็นสิ่งที่กระทบกับธุรกิจของ OfficeMate ด้วยเช่นกันต้องปิดดำเนินการชั่วคราวรวมถึงลูกค้าเนี่ยก็เข้ามาในออฟฟิศน้อยลงทำให้การซื้อของอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยลดลงไปด้วยแต่ว่าในข่าวร้ายเนี่ยก็จะมีข่าวดีด้วยเช่นกันก็คือว่าเราเคยผ่านมาหลายรอบแล้วกับโควิดรอบนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมงานเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเราเนี่ยได้มีการปรับโครงสร้างลดต้นทุนนะคะไปในระดับหนึ่งซึ่งทำให้ในปีนี้เนี่ยคงรักษากำไรไว้ได้นะคะซึ่งสิ่งที่ทำหลักๆมีสองด้านด้วยกันด้านแรกคือการที่เราขยายผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าต่างๆเนี่ย go ที่จะ Beyond Office ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์หลักของเราสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างครบวงจรมากขึ้นโดยในช่วงโควิดเนี่ยมีสินค้าหลายๆอย่างที่เราขายได้ดีมากขึ้นสร้างความเติบโตให้กับเรามากกว่าสินค้าเดิมที่อาจจะมีลูกค้าใช้น้อยลงเช่นสินค้าเฟอร์นิเจอร์ที่ลูกค้าใช้ในการ work from home หรือว่าสินค้า hygiene cleaning ต่างๆหรือว่าสินค้าในหมวดหมู่ของ Factory ที่เป็นลูกค้าอุตสาหกรรมที่ยังสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วก็สร้างความเจริญเติบโตให้กับประเทศตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดสำคัญนะคะที่ทำให้การที่เรามีสินค้าที่หลากหลายเนี่ยดำเนินความเติบโตเอาไว้ได้นะคะส่วนจุดที่สองที่เราทำก็คือความเป็น Omni Channel ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราพยายามจะสร้างขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของ บี ทู บี ที่สำหรับลูกค้าองค์กรเองเนี่ยเราก็จะมีระบบ e-procurement หรือว่าฝั่งที่เป็น บี ทู ซี ก็คือมีเว็บไซต์ mobile app นะคะแชทต่างๆหรือว่าตามที่สาขาเราเนี่ยสามารถมาเป็นจุด hub ในการกระจายสินค้าของ on demand delivery หรือว่าการ drive thru ต่างๆทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อของได้เข้าถึงเราได้ถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องมีการปิดชั่วคราวก็ตามค่ะ